กว่าที่เจ๊ไก่จะมีหน้าที่ใสแบบนี้ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานมากค่ะทุกคน และความหน้าใสของเจ๊ไก่เองมาด้วยการผสมผสานระหว่างการใช้ครีม การผลัดเซลล์ผิว การพอกหน้า แม้กระทั่งการใช้แผ่นมาร์กหน้า และวันนี้เจ๊ไก่จะทำน้ำเซรั่มหรือว่าโทนเนอร์ไว้สำหรับผสมกับตัวเม็ดมาร์กของเจ๊ไก่ก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าว ตักลงไปแบบนี้ อันนี้ก็คือทำต่อหนึ่งครั้งนะ น้ำซาวข้าวก็แล้วแต่เราที่เฮามักเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำชา น้ำใบชาที่ซื้อตามร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ แล้วก็น้ำผึ้งอีกปลายช้อน ขาดไม่ได้ก็คือน้องน้ำผึ้ง เพราะว่าน้ำผึ้งมันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้ดี แถมยังช่วยลดแบคทีเรียที่มากับฝุ่นของบนทุกอย่างเนี่ย มันมีแต่ฝุ่นเนาะ หลังจากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากัน แล้วเจ๊ไก่ก็จะใส่น้องเม็ดมาร์กลงไปแบบนี้หนึ่งเม็ดเลยค่ะทุกคน หลังจากเราได้เม็ดมาร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ๊ไก่ก็จะทำการล้างหน้าทำความสะอาดออกให้สะอาดที่สุด แล้วนำเม็ดมาร์กที่ได้มาแปะลงบนใบหน้าของเรา ดึงให้มุมทุกมุมตึง นี่แหละทำไมเจ๊ไก่ชอบใช้น้องเม็ดมาร์กที่ทำมาที่เขามีไว้เพื่อผสมเซรั่ม มันง่ายเราจะผสมอะไรก็ใช้ได้ แต่ถ้าเป็นแผ่นมาร์กหน้าที่เขามีขายทั่วไปก็สามารถใช้ได้ แต่มันก็บ่ได้ออร์แกนิกเนาะ คือเจ๊ไก่ไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรลงไปบ้างแค่นั้นเอง ค่อยก็เลยชอบใช้เม็ดมาร์กบริสุทธิ์แบบนี้มากกว่าค่ะทุกคน เรียบๆแล้วดึงให้มันตึง เพราะว่าการมาร์กแผ่นเม็ดมาร์กแบบนี้เจ๊ไก่จะมาแค่ ยี่สิบ นาที หรืองั้นก็ สิบห้า นาที เพราะว่าถ้าเกิดเรามาร์กเยอะจนเม็ดมาร์กน้องมาร์กแห้งจนเกินไป มันจะเป็นเหมือนการใช้แผ่นมาร์กดูดความชุ่มชื่นออกจากผิวหน้าเรา ไม่ใช่การเติมความชุ่มชื่นแล้วจ้ะทุกคน แค่นี้ก็ได้แล้วหน้าที่ใสๆจ้า